สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับ มาครับผมเมื่อนี้มี เอ็ม ยู สี่ เก้ามาฝากกันนะครับ ดาวต่ำๆฟรีดาวมีเบิดนะครับพี่น้องส่วนรถหลายครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับส่วนรถรุ่นใดหลายผมกับทายรุ่นนั้นเนาะตัวมือนี้เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า ครับส่วนรถ อ่า มากมายเลยนะครับผมส่วนรถเป็นแสนนะครับเกือบแสนนะครับผมสำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้า มือสองนะครับ นี่เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับเอาสองขั้นพอนะครับนอกนั้นบ่อะไรนะครับผมเอา เอ็ม ยู สี่เก้า รถปีสองห้าหกห้าครับตัวนี้หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยชั่วโมงนะครับหนึ่งพันสามร้อยชั่วโมง ได้ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับใบมีดดันดินหน้าผ่านหลังครับชุดใบมีดอ่าคมใบมีดเบิดเปลี่ยนให้ใหม่ผ่านหลังเลือกได้พันหกพันสามเลือกได้เลยนะครับพันหกพันสามพันเจ็ดนะครับผม ยางนาจะเปลี่ยนให้ไหมครับแถมฟรียางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับจองแล้วเปลี่ยนยางหน้าให้ไหมปรับสภาพใหม่ตรวจเช็คเครื่องเกียร์ระบบต่างๆนะครับผมสีเขาพ่นให้ใหม่เบิดขั้นนะครับ อ่าออกจากร้านไปฮอดบ้านเขารับรองว่าใหม่คนละสภาพเลยล่ะครับผมอันนี้สภาพเดิมๆครับยังไม่ทันได้เก็บหยังนะครับจองแล้วเขาเอาไปเฮ็ดให้ใหม่ ราคานะครับหกแสนบาทถ้วนนะครับคันนี้ นะ ตัวนี้เกือบเจ็ดแสนนะครับแต่ว่ามือนี้ขายในราคาหกแสนบาทถ้วนซื้อสดต่อรองได้นะครับ นี่ สภาพเดิมๆนะครับบ่ทันได้หยังเด้อส่วนอันใดที่เอ่อมันจังซี่ก็บ่ให้เขาเปลี่ยนใหม่นะครับเฮ็ดให้ใหม่พวกนี้เขาแต่งมาใหม่ก็สิเปลี่ยนอะไรให้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่อ่าหลังคาหลังคามีแตกมีหยังเขานี่มากกับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับหลังคา ดาววันนี้ดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทครับคันนี้คันนี้ให้ดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทครับรับรถได้เลยบ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มพี่น้อง นะครับส่งฟรีถึงบ้านนะครับผม อ่าปรับสภาพให้ใหม่ส่งฟรีถึงบ้านนะครับสภาพเดิมๆครับเฟืองท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะครับ อ่า เอ็ม ยู มันทนเนาะอ่าเฟืองท้ายใหญ่ๆแข็งๆทนนะครับยางหลังใส่ได้อีกครับมีห้อยใช้งานครับมีมีรอยใช้งานเห็นป่ะมีห้อยฉีกขาดจากการใช้งานนะครับเด้อ แต่ว่าดอกยางหลายๆครับใส่ได้อีกด่วนอยู่นะครับ ยางนานี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม อ่าอันนี้ขั้นแรกครับรถปีสองห้าห้าหนึ่งพันสามร้อยชั่วโมงครับราคาหกแสนบาทถ้วนครับดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทรับรถได้เลยได้ผ่านหน้าผ่านหลังผ่อนจังไดนะครับรายปีมีงวดย่อยหกปีผ่อนรายปีมีงวดย่อยหกปีงวดย่อยเดือนละ สามพันสิบเอ็ด เดือนแล้วก็เดือนที่สิบสองเป็นงวดปี นะครับงวดปีอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่า หรือผู้ใดบ่อยาก อ่าผ่อนแบบมีงวดย่อยก็ฝากจ่ายงวดย่อยได้ครับ ฝากจ่ายงวดย่อย สามหมื่นสามพัน บาทไปพร้อมกับเงินดาวนะครับรวมเป็นหาหมื่นหาหมื่นสามนะครับแล้วก็ผ่อนรวบใส่กันเลยครับบาทนี้งวดย่อยกับงวดปีเนาะปีละประมาณแสน แสนสี่หมื่นแปดพัน อ่า ประมาณปีละแสนสี่หมื่นแปดพัน ห้าปีปีที่หกจ่ายแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผม เฮ็ดได้หลายวิธีครับพี่น้องเฮ็ดได้หลายวิธี อ่ะอันนี้ขั้นแรกครับขั้นต่อมาครับผมกันนำเสนอเป็นฟรีดาวน์นะครับบัดนี้มีฟรีดาวน์ก็มีเด้อรถปีสองห้าหกหกครับ ปีสองห้าหกหกครับสองพันสามร้อยชั่วโมงนะครับผมฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ราคาห้า ห้าแสนแปดหมื่นบาทครับห้าแสนแปดหมื่นบาทได้พันหน้าพันหลังคือกันเด้อครับเด้อ ห้าแสนแปดหมื่นบาทรับรถศูนย์บาทเลยครับพี่น้องบ่ต้องจ่ายหยังนะครับรถส่งฟรีถึงบ้านนะครับผม บ่ต้องจ่ายหยังเลยรับรถไปศูนย์บาทเราก็ละหาผ่อนอย่างเดียวงวดซ้ำกันเลยครับงวดย่อย สามพัน งวดปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะรวบจ่ายกับจ่ายแค่งวดย่อยล่วงหน้า สามหมื่นสามพัน ก็ได้นะครับ ผู้ใดอยากรวบจ่ายปีละเทื่อ ตัวนี้ก็เดิมๆครับผมเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยว่าท่านได้หยังเลยนะครับว่าท่านได้แกะได้หยัง หลังคาแตกเปลี่ยนให้ใหม่เบาะเฮ็ดให้ใหม่ครับอย่างหน้าอย่างหลังอย่างหน้าเปลี่ยนมาแล้วครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วอย่างหน้าอย่างหลังก็ ใส่ได้อีกโดนนะครับผมอย่างหลังเนาะดอกยางก็เหลือหลายอยู่นะครับ มาเบิ้งครับบัดนี้ข้างหลังเฟื่องไทยสวยๆเลยครับเดิมๆเลย นี่ ลูกยางรอยมาร์กอะไรอยู่คือเก่านะครับผม อันนี้รับรถจ่ายศูนย์บาทเลยครับห้าแสนแปดหมื่นบาทซื้อสดต่อรองได้นะครับเด้อห้าแสนแปดหมื่นบาทซื้อสดต่อรองได้อีกนะครับหรือผ่อนกะ รับรถศูนย์บาทได้เลยนะครับบ่ต้องจ่ายยังพี่น้องนะเอารถไปไว้ถ้าใส่ไปไถไปดันได้เลยนะครับตัวนี้น้ำหนักสองตันกว่านะครับสองตันกว่าเด้อ ตัวรถใบดันกับผ่านเข้าไปกับ สองมีมีสองกับสามอยู่แหละครับผมประมาณกับสามได้นะครับ ผู้ใดหารถไป ไถไปดันนะครับผมป้านหน้าก็ซื้อลอตเตอรี่เพิ่มได้นะครับ ครับ จังไดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับโทรสอบถามได้เลยศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามนะครับแอดไลน์ก็ได้นะครับผม หรือว่า Facebook กะซื้อเซลแมนเด้อครับเด้อ สามารถจองออนไลน์ได้นะครับบ่เข้ามาร้านหรืออยากเข้ามากะเข้ามาเบิ่งได้อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวเอามาฝากกันครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ